กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านผมบ่าวเตี้ยสามตัวตรงเดินทางมา วัดถ้ำภูพระเจ้าครับวันนี้ก็บุญกฐินของวัดถ้ำภูพระเจ้าครับ บ่าวเตี้ยก็เดินทางมาก็มา หาพ่อมุ่นครับพ่อมุ่นเพิ่นกับอยู่วัด เป็นผู้ สร้างวัด ซอยทั้งพระอาจารย์สร้างวัดครับพอดีเพิ่นก็ฝันงวดก้อนนะ ผีผู้เฒ่าเก้าสิบปีมาบอกเก้าศูนย์ตรงๆตัวเดียวเลยครับพอดีบ่าวเตี้ยเลยเดินทางมา วัดมาทำบุญอยู่ที่วัดถ้ำภูพระเจ้าครับมาเฮ็ด อาหารให้หาอาหารเช้าให้ พระภิกษุ พระภิกษุสงฆ์กับสามเณรสันครับ พอดีบ่าวเตี้ยก็เลยมาพ้อพญมนก็เลยถามความฝันเรื่องราวของพญมนว่าฝันจังไดมันก็ฝันว่าผีผู้เฒ่ามาบอกเพิ่นผู้เก่าอะครับ ขึ้นจาก จากน้ำมา ครับ มาบอกเลขพญมนครับ จะเป็นเลขตัวใดเดี๋ยวบ่าวเตี้ยจะพาพี่พี่น้องไปฟังเรื่องราวของฝันของพญมนพร้อมๆกันครับผม ครับตะมนบ่อยฟังหนะครับ ที่ว่า เก้าศูนย์งวดที่ผ่านมาตัวโตนี่นะครับ
เพิ่น
เป็นยังไงครับเพิ่นมาอย่างไรครับ
เพิ่นมาหาเป็นแม่ยิ่งขึ้นมาหาสองคืนสอน
โอ้สองคืนเนาะ ตะมนนอนอยู่วัดผู้เดียวบ่ครับ
ผู้เดียวเด้อผมบนไม่พรอยู่
โอ้ผมที่เพิ่นแม่พ่อที่แล้วตายบ่ครับคมนอน
แม่นแม่นแม่น
เป็นแม่ยิ่งจักอายุจักปีครับ
เป็นยิ่งอายุ เก้าสิบ
ประมาณ
ปีนี้ละเว้าจังซี่ละแม่นจังว่า
ประมาณเก้าสิบเก้าสิบปี
ก็เอาเลขให้เบิ่งแดงบ่เจอ
โอ้ ก็เลยอันเป็นเก้าเก้าศูนย์บ่ครับที่ว่า
แม่นแม่น
แม่ยิ่งผู้เฒ่าเพิ่นเพิ่นให้
ผู้เฒ่าคนอายุเก้าสิบแล้วว่า
เก้าสิบโอ้เก้าสิบบอกเป็นตัวเลย บอกเก้าสิบ
สองคืนสอนนะมัน
สองคืนสอนมาบอกเลยวะครับ
แม่น
พญามนมานอนเฝ้าวัด
มาเฮ็ดห้องน้ำกูมื้อนี้ละ
ห้องน้ำอยู่วัดนอนผู้เดียวอ๋อ
เออ
ครับ พญามนเขาก็มาเฝ้า
เพิ่นหาเฮ็ดห้องน้ำซอยเพิ่นตัว
ครับ เพิ่นโอ้เพิ่นขึ้นขึ้นมาบอกเลยผู้ผู้เฒ่ามาบอก
บ่
แต่แต่
ว่าเจ้าจะขึ้นมาแล้วเลยบ่นี่
ครับ แต่เบาเตี่ยบ่ได้มาครับเพราะว่าพอดียากก็บ่ได้
บ่บ่
บ่ได้มาหาตะมนอีกรอบนึงแล้ววัดก่อนไอ้มนก็บอกเก้าสามเนาะ
แม่น
เก้าสามแต่มันออกไปหกสามเนาะครับกลับหัว
เอาหกสาม
พอดีเบาเตี่ยบ่ได้ขึ้นมาหาตะมนอีกครั้งหนึ่ง
เบิ่ง ตัวนั้นเบิ่งบ่คัก
มึงมาคัก
เป็นหัวเหล็กเด้
ออกหกสามอู้ อวยหัวแต่แต่ตะมนว่ามักเก้าสองหกเนาะครับเนาะ
เออ ตอนนั้นไปนอนอยู่อันนี้กับ
โอ้ที่ทำ
ปู่โจรเด้
โอ้อยู่อยู่
ตัวดอกฟุยมูต้นสลาต้นนั้น
โอ้อยู่อยู่ศาลาที่ว่าเทิงบ่ครับศาลาเทิง
แม่นแม่นแม่นอู้หลังไกลๆพุ่น
อู้อยู่อยู่หลังที่บ้านเขาตรงครับ
ไปนอนกับ
ตอนบ่าวเตี่ยวมานอน ก็มาพอดีไว้ทำพญามุนเฮาพญามุนเฮาก็เพิ่นก็ให้ผมเก้าสามงวดที่ออกเก้าสามมันเนาะมันออกหกหกหกสามออกหกสามนะกลับกัน
เบิ่งบ่คัก
หัวมึงมาคักพอดีถึงว่างวดที่ผ่านมาเก้าศูนย์พญามุนเพิ่น
อายุเพิ่นเด้เก้าสิบ
อันแม่เฒ่าผู้ผู้เฒ่าเนาะ
ผู้เฒ่าอายุเก้าสิบยังวะ
ผู้เฒ่าเก้าสิบปียังมาบอกเลขสองคืนเพิ่นนอนอยู่วัดวัดตามพระเจ้านี่ แต่งวดนี้ไม่ได้บาเตียเลยว่าจะมาถามตัวเลขเพื่อยังปังเอฟซีจะเป็นเลขตัวใด ครับพอมุ่นเฮาพอมุ่นเฮาก็คงกับแฟนมันผู้หนึงครับ ตัวเลขของอันพอมุ่นเฮานี่ มักตัวเลขครับที่ว่าที่พ่อเลยไปแบ่งปัน เอฟ ซี
แปดหามันมันออกแล้วเลย
มักแปดห้า โอ้มันออกแล้วแปดห้า
ออกเด็กลาว
ออกเลขเล่า งวดนี้บ่ครับงวดวันที่หนึ่งธันวานี่บ่
แม่นแม่นแม่นบ้านมันซื้อนี่นะ
โอ้เมื่อคืนนั้นไปออกเลขเล่าซ้ำ
ออกอีกแล้ว
ผู้ผู้เลยมาบอกแปดห้านะผู้เลยมาบอกในความฝันนะ
ของเก่าหั่นนะของเก่า
ผู้เก่าอีกมาบอกแปดห้าแล้วออกเลขเล่าซ้ำ
ออกอีกแล้ว
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวก็กลับมาไทยแล้วครับ แต่
เออมันแน่นอนเนาะของมันนี่
มาแน่นอนแล้วครับเนาะก็ว่าไปให้แค่สองตัวบ่ครับ
สอง
ให้สองตัว แต่ผู้เฒ่าคนเก่าเนาะครับมาให้เนาะ
เก่า
ของนอนอยู่วัด อืมเพิ่นมาให้แปดหาไปออกเลขเล่าแล้ว
เปิดหมวกนะเปิดหมวกนะ
ครับ
เปิดบ่ได้
ครับ
เปิดหมวกนะ
เปิดบ่ได้มันมันไปหลายเดือนน้องเพื่อน
ครับ ครับ
เออเปิดหมวกนะ
อัน
อยู่น้ำมันแยกหน่อยไงหามจ้าเต็มเต็มเลย
พระอาจารย์ครับพระอาจารย์ครับนี่แหละเพิ่นเพิ่นเพิ่นงวดก่อนเพิ่นก็ให้ผม แต่ผมบ่ได้ขึ้นมาเขาถึงเก่าศูนย์กับเขาเลยนี่
จะว่าให้เปิดหมวกแน่ว่าซั่นดอก
อ่า
เปิดบ่ได้อย่าเปิดท้อ
อ่าครับ
นี่ว่ามื้อเช้ายังมาคุมอยู่
ครับบอมอนี้พอดีเป็นเป็นบุญกฐินของวัดธรรมพุทธเจ้าครับวันที่ยี่สิบห้ายี่สิบหกครับเชิญชวนมาญาติโยมมาทำบุญอยู่วัดธรรมพุทธเจ้าเลยครับยี่สิบห้ายี่สิบหกพื้นถอดครับพอดีเบาเตี๋ยมาพอพญมุ่นเพิ่นก็เลยว่าขอความฝันเพิ่นเพิ่นก็ฝันบ่ผีบุตรเฒ่าแหล้วครับมามาบอกเก่าที่ปีก่อนๆเนาะเก่าศูนย์เต็มเต็มๆเลยในงวดนี้เพิ่นก็ว่าแปดห้าไปออกเลขเล่าครับอ่าเพื่อเป็นแนวทางในรัฐบาลครับไปแบ่งปันให้ เอฟ ซี เฮาครับเอาไปลองเบิ่งนะครับเนาะครับอ่าขอบคุณอันพ่อใหญ่ขมอนครับพ่อใหญ่ขมอนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ดังได้เทื่อได้ ครับครับ
ครับบ่าวเตี่ยถามมาตรงมาพอพ่อมุ่นครับพ่อมุ่นก็ฝันมาผีบุตรเถาอยู่น้ำขึ้นมาบนถ้ำครับมาบอกเลขพ่อพ่อมุ่นครับนอนอยู่วัดครับแปดห้าครับแปดห้าครับครับแปดห้าห้าแปดครับครับเพื่อเป็นแนวทางรัฐบาลจากกินแบงครับเอาปากกามาจดไว้เลยครับว่าแคปหน้าจอไว้ท่านผู้ชมครับครับเอาเตี่ยถามมาตรงเลขไปฝากไว้ซี่ฝากท่านผู้ชมทางบ้านงวดวันที่หนึ่งธันวาหกหกครับครับลองเบิ่งนะครับครับความเชื่อส่วนบุคคลครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเอาเตี่ยถามมาตรงก็ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านมีโชคมีลาภเฮงวันหมานครับครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เบาเตี่ยสามตัวตรงเลยนะครับครับเดี๋ยวพอก็เบาเตี่ยสามตัวตรงคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ